ช่วงดวงตาเห็นธรรม
ช่วงดวงตาเห็นธรรมวันนี้คุณผู้ชมจะได้พบกับท่านอาจารย์ทองทิพย์โอภาโสผู้เชี่ยวชาญด้านอภิญญาจิตและเมตตาธรรมสอนเรื่องของการเปิดกรรมมากว่า สี่สิบ ปีอยู่กับผมในรายการครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้นะครับที่ท่านอาจารย์ได้บรรยายไปเรื่องของปิตุฆาตมาตุฆาตนะครับสำหรับบุคคลหนึ่งบุคคลใดที่คิดร้ายต่อบิดามารดาของตนเองผลวิบากกรรมที่จะได้รับ คงจะได้ทราบกันไปแล้วจากท่านอาจารย์นะครับส่วนในวันนี้ก็คงจะต่อเนื่องกันสำหรับบุคคลที่คิดประทุษร้ายหรือว่าคิดร้ายต่อผู้หนึ่งผู้ใดโดยที่บุคคลคนนั้นไม่ได้รู้และก็ไม่ได้คิดที่จะโต้ตอบกลับมา เขาจะได้รับผลวิบากทั้งสิบประการนั้นมีอะไรบ้างคงต้องฟังขยายความจากท่านอาจารย์ครับ
ครับก็ถือเป็นเรื่องต่อเนื่อง จากเมื่อวานนั้นนะครับในเรื่องของปิตุฆาตและมาตุฆาต ถือว่าเป็นผู้ที่มีจิตใจบริสุทธิ์ต่อบุตรของตนเองไม่ว่าบุตรจะเป็นอย่างไรเนี่ยผู้เป็นพ่อเป็นแม่นั้นถือว่าเป็นพระอรหันต์ของลูกที่อยู่ในบ้าน จึงถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์เพราะฉะนั้นหัวข้อในวันนี้อาจารย์จะนำหัวข้ออันน่าคิดเป็นเรื่องที่น่าคิด ถือว่าเป็นต่อเนื่องจากเรื่องของเหตุการณ์และเรื่องราวเมื่อวานนี้ที่ถือว่าเป็นประโยชน์เป็นข้อระมัดระวังสำหรับหลายๆท่านที่ได้พลั้งพลาด จะเป็นด้วยกาย ด้วยวาจาหรือด้วยใจของท่านขณะใดขณะหนึ่งก็แล้วแต่ผลตรงนี้จะเกิดวิบากกรรมอย่างไร ถ้าบุคคลผู้ที่มีจิตคิดร้าย ประทุษร้ายต่อผู้ที่ไม่คิดร้ายไม่ประทุษร้ายตอบ จะเกิดวิบากกรรมสิบประการนะครับ วิบากกรรมสิบประการนี้ เกิดขึ้นได้อย่างไร ถ้าผู้ใดก็แล้วแต่มีจิตอาฆาตมาตร้ายประสงค์ร้ายคิดร้ายก็คือมีจิตไม่ดี ต่อบุคคลใดบุคคลหนึ่งด้วยแรงอาฆาตมาตร้ายด้วยจิต ที่แฝงไปด้วยปฏิฆสัญญา จะมีผลวิบากต่อตนเองสิบประการดังนี้นะครับประการแรกย่อมทำให้เกิดทุกขเวทนาอย่างหนัก คืออย่างไรนะครับจะได้ความทุกข์กับตนเองทุกข์หลายๆเรื่องทุกข์หลายๆอย่างปรากฏกับตนเองโดยไม่รู้สาเหตุนี่แสดงว่ามันเป็นผลวิบากที่ได้เกิดขึ้นกับตัวเองแล้วแต่ว่าจะเป็นวิบากหนัก หรือวิบากเบานั่นเอง ประการที่สองคือย่อมทำให้เกิดความเสื่อมนะครับความเสื่อมเนี่ยไม่มีใครต้องการถือเป็นโรคธรรมแปดถ้าผู้ใดก็แล้วแต่มีจิตคิดอาฆาตมาร้ายต่อบุคคลใดบุคคลหนึ่งประสงค์ร้ายประทุษร้ายต่อบุคคลอันบริสุทธิ์แล้วความเสื่อมนี้จะเกิดขึ้นได้มากกว่าบุคคลอื่นแม้มันจะเป็นธรรมดาของโลกแต่จะเกิดได้มากนะครับอันนี้เป็นประการที่สองประการที่สามคืออะไรประการที่สามก็คือ เกิดการแตกทำลาย นะครับ ของสังขารร่างกายนะครับหรือสรีระนั่นเองนะครับสรีระถูกแตกทำลายด้วยคมหอกดาบแหลนหลาวศาสตราวุธ ด้วยอาวุธ ด้วยอสรพิษก็ดี ด้วยยาพิษนะครับเพราะเหตุกรรมของตนที่ได้มีจิตคิดกระทำหรือริษยากับบุคคลที่มีใจบริสุทธิ์นี่ประการที่สามประการที่สี่ย่อมพบกับความอาพาธอย่างหนักก็คือเจ็บป่วยอย่างหนักเจ็บป่วยเรื้อรัง นะครับสามวันดีสี่วันไข้แสดงว่าในอดีตก็แล้วแต่แม้เราเกิดชาตินี้เราบอกเราไม่เคยทำสิ่งไม่ดีเลยแสดงว่าอันเนี้ยให้รู้เหอะมีผลจากอดีตติดตามมาจะทำให้ต้องอาพาธอย่างหนักรักษายากลำบากนะบางคนไปหาหมออย่างไรก็รักษาไม่ได้มาถามอาจารย์ทองทิพย์บ้างไปหา สำนักนู้นสำนักนี้ให้ดูบ้างว่าเป็นเพราะอะไรบางท่านอาจารย์ก็พิจารณาแล้วว่าเป็นผลวิบากจากอดีต ทราบอย่างไรก็บอกให้แก้ตามนั้นให้รู้เลยว่าเนี่ยละ เป็นผลหนึ่งที่เกิดขึ้นจากความผิดพลาดพังพลาดของตนเอง นะครับวิบากประการที่ห้าก็คือทำให้จิตใจของผู้นั้น ฟุ้งซ่านหาความสงบไม่ได้เลยนะครับแต่ละวันแต่ละคืนหาได้รับความสงบเช่นใดไม่ด้วยจิตของตนเองทำลายจิตของตนเองนั่นเองนะครับบุคคลที่ตนเองได้คิดร้ายประสงค์ร้าย ต่อเขานั้นเขาไม่ได้รับรู้สิ่งใดด้วยใจบริสุทธิ์ก็ทำให้ตนเองนั้นต้องพบกับความฟุ้งซ่านหาความสงบแห่งจิตใจไม่ได้แม้สักขณะเดียวนะครับเมื่อสิ้นเนี่ยย่อมสู่อบายได้ง่ายนะครับประการที่หกคืออะไรครับประการที่หกย่อมยังความขัดข้องต่อพระราชานี่หลายคนอาจจะงงเอ๊ะข้อหกนี่อย่างไรไม่เข้าใจนะครับอันนี้เป็นคำโบราณนะครับที่มีกล่าวไว้อาจารย์ก็จะขยายความ ยังความขัดข้องนะครับต่อพระราชาคืออะไรพระราชาไม่พอใจนะครับถ้าปัจจุบันเรียกว่า ผิดกฎของทางราชการผิดข้อบทกฎหมายนั่นเองเห็นไหมครับบางคนติดคุกติดตารางบางคนมีข้อคดีความนี่แหละครับเกิดจากสาเหตุตรงนี้ซึ่งหลายคนอาจไม่รู้สาเหตุเพราะฉะนั้นถ้าผู้ที่ปฏิบัติธรรมที่ได้รับรู้ได้พบผลการปฏิบัติเนี่ยจะได้รับรู้รายละเอียดมากกว่าเอามาตักเตือนเอามาสอนนะครับเป็นผลวิบากในข้อที่หกนะครับก็คือขัดข้องต่อพระราชาก็คือ ทางราชการก็ดี ผิดข้อกฎหมายก็ดีนะครับมีคดีความก็ดีนี่ถือว่าเป็นผลวิบากอย่างหนึ่งที่จะได้พบนะครับประการที่เจ็ดคืออะไรครับ ถูกกล่าวกรู่โทษอย่างร้ายแรงเห็นไหมครับบางคนอยู่ดีๆเฉยๆนี่ถูกข้อหาเรื่องถูกข้อหาความเอ๊ะมันทำไมเป็นกับเราบ่อยๆเหลือเกินนะครับครับในอดีตก็มีพุทธองค์ยังโดนเนี่ยว่าติฉินนินทากล่าวโทษเห็นไหมครับ ตรงนี้คืออะไรเกิดจากจิตของบุคคลอื่นที่ไม่บริสุทธิ์กระทำและบางครั้งอาจจะมีผลนะครับจากอดีตในวิบากกรรมแต่อดีตนี่ถูกกล่าวตู่โทษอย่างหนักนะครับอย่างหนักที่เกิดขึ้นกับตนเองเมื่อตนเองได้กระทำวิบากตรงนี้เพราะนั้นจะเห็นว่าบางคนอาจจะมีเศษวิบากไม่มากก็น้อยปรากฏอยู่หรือจะไม่มีวิบากซึ่งเกิดจากจิตปริฆะของคนอื่นก็แล้วแต่เป็นสิ่งกระทบแต่ตนเองจะไม่เป็นอะไรทั้งสิ้นแต่นอกจากตนเอง ได้กระทำแล้วเนี่ยสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นมากและไม่สามารถจะดับหายสิ้นไปได้จะทำให้บุคคลอื่นได้เชื่อสิ่งเหล่านั้นที่ถูกกล่าวตู่โทษอย่างหนักนั่นเองนะครับต่อไปประการที่แปดนะครับประการที่แปดวิบากที่เกิดขึ้นกับบุคคลที่คิดร้ายประสงค์ร้ายต่อบุคคลอื่นที่ไม่ประสงค์ร้ายตอบคืออะไรครับ จะทำให้ไร้ญาติขาดมิตรไร้บริวารไร้ผู้เกื้อกูลเกื้อหนุนนะครับ ถ้าเป็นเพื่อน ก็เป็นบุคคลที่ไม่มีเพื่อนเพื่อนไม่รักหาเพื่อนพ้องไม่ได้ถ้าเป็นครูก็คือไร้ศิษย์ถ้าเป็นศิษย์ก็คือไร้ครูเพื่อเกื้อเกื้อเกื้อหนุนนะครับนี่คือวิบากของผลที่ได้รับนะครับประการที่เก้าคืออะไรครับ ทรัพย์ย่อมวิบัติไม่ว่าท่านจะมีทรัพย์สิ่งใดอยู่กับตัวท่าน ทรัพย์นั้นทรัพย์ใหญ่ทรัพย์เล็กทรัพย์น้อยจะเหตุอาเพศต้องให้วิบัติแห่งทรัพย์ปรากฏขึ้นบางคนบอกเอ๊ะเป็นอะไรอยู่ดีๆนี่ บ้านของเราก็ดีสิ่งของเครื่องใช้ก็ดีรถราของเราก็ดีโอ้ของอะไรต่ออะไรมันมีเหตุเป็นไปของมันทำให้ทรัพย์วิบัติมีเงินมีทองไม่สามารถจะเก็บรักษาอยู่ได้นี่ถือว่าเป็นวิบากที่ได้รับนะครับประการสุดท้ายก็คือ ไฟย่อมไหม้เรือนอันนี้แรงมากนะครับจะเห็นเห็นไหมครับหลายท่านนี่อยู่ๆบ้านช่องถูกเฟิงเพลิงไหม้ไฟไหม้โรงงานสถานที่ทำงานโรงแรมออฟฟิศเห็นไหมครับเนี่ยแหละเป็นวิบากหนักในอดีตอาจารย์บอกเลยได้พิจารณากรรมของบุคคลเหล่านี้ เคยปรามาสเคยกระทำผิดต่อผู้บริสุทธิ์เป็นอริยสงฆ์เจ้าเป็นผู้มีพระคุณเป็นผู้ประพฤติธรรมอันบริสุทธิ์นี่แหละครับเหตุสิบประการของวิบากที่เกิดจากเหตุจิตใจของบุคคลที่คิดร้ายประสงค์ร้าย ต่อบุคคลที่มีจิตใจบริสุทธิ์ก็เป็นตั้งแต่พระพุทธองค์พระอรหันตเจ้าอริยสงฆ์เจ้าหรือผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมหรือเป็นผู้เป็นบิดรมารดาอันใจบริสุทธิ์นะครับผู้ประพฤติธรรมบริสุทธิ์ถ้าผู้ใดก็แล้วแต่มีจิตไม่ดีมีจิตคิดร้ายอาฆาตมาร้าย ต่อบุคคลไม่ประสงค์ร้ายอันมีใจบริสุทธิ์แล้วผลวิบากกรรมสิบประการจะปรากฏขึ้นกับบุคคลนั้นตามที่อาจารย์ได้กล่าวไว้แล้วเพราะนั้นให้แต่ละท่านเนี่ยลองสำรวจตัวท่านเองนะครับลองดูตัวท่านเองอาจารย์บอกเลยครับในฐานะผู้ปฏิบัติธรรมและสอนเรื่องกรรมมาก่อนในเหตุวิบากสิบประการนี้แต่ละคนจะพบแทบทั้งสิ้นไม่มีใครที่ไม่พบอาจารย์เองนี่ปฏิบัติธรรมมายาวนานนับหลายชาติถึงชาติปัจจุบันยังได้เจอเศษวิบากบางอย่างเพราะในอดีตนะครับที่ไกลโพ้นนุ่นยังไม่ได้อยู่ในวรพระพุทธศาสนาก็ได้พลาดพลั้งไปบ้างด้วยกายวาจาใจ เศษวิบากก็ยังติดตามเพราะนั้นแต่ละท่านเนี่ยลองสำรวจตัวเองในผลวิบากกรรมสิบประการที่อาจารย์ได้กล่าวไว้แล้วนั้นมีอะไรบ้างนะครับว่ามีอะไรบ้างพบกับความเดือดร้อนอย่างหนักหนึ่งนะครับประการที่สองย่อมถึงกับความเสื่อมสองนะครับประการที่สาม <coughs> ครับ ย่อม ถูก แตกดับหรือถูกทำลาย เรื่องของสังขารร่างกายของตัวเองนะครับประการที่สี่การที่สี่อาพาธอย่างหนักประการที่ห้าฟุ้งซ่านนะครับประการที่หกก็คือ นะครับ ขัดข้องต่อพระราชาหรือมีคดีความเกิดขึ้นนะครับประการที่เจ็ดถูกกล่าวตู่ให้ร้ายอย่างหนักนะครับประการที่แปดประการที่แปดก็คือขณะเราจะทำสิ่งใดก็แล้วแต่นะครับประสงค์สิ่งใดก็แล้วแต่นะครับเพื่อนฝูงนะครับญาติมิตรสหายนั้นไม่ได้การช่วยเหลือขาดญาติมิตรขาดสหายประการที่แปดก็คือทรัพย์ย่อมวิบัติประการสุดท้ายเรือนย่อมไม่ไฟจำไว้เลยสิบประการถ้าท่านใดมีข้อใดข้อหนึ่งอยู่ในสิบข้อนี้จะมากหรือน้อยแสดงว่าเป็นวิบากหรือเศษวิบากแล้วแต่หนักแต่เบาที่ท่านได้รับจากผลการคิดร้ายประทุษร้ายกระทำร้ายกับบุคคลที่มีความบริสุทธิ์นั่นเองนะครับ
ครับคุณผู้ชมฮะทั้งสิบประการที่ท่านอาจารย์ว่ามาต้องสำรวจตรวจสอบแล้วก็พิจารณากันดูนะครับอย่ามองไปว่าสิ่งต่างๆที่มันยังไม่เกิด ไม่ได้หมายความว่าเราอาจจะไม่เคยทำนะครับแต่ในเรื่องของกรรมมันมีวาระแล้วก็เวลาของมันนะครับอาจารย์ครับอยู่ที่ว่าจะเวียนมาบรรจบเมื่อไหร่เท่านั้นเองนะครับอาจารย์ฮะ
ใช่ครับ ครับอยู่ที่กำลังของกรรมนะ
ครับ
ว่ากำลังของเขามีมากมีน้อยบางท่านเนี่ยได้ชดใช้มาหลายชาติแล้วกำลังมันน้อยมันก็ได้รับแรงกระทบนิดหน่อยแล้วก็ผ่านไปก็คือกำลังกรรมมันหมดแล้วเพราะชาติต้นๆได้รับมาแรงได้รับมาหนักนะครับเพราะชาติปัจจุบันก็ได้รับน้อยแต่บางท่านเนี่ยได้รับหนักเห็นไหมครับที่อย่างอาจารย์บอกข้อสุดท้ายเนี่ยเรือนย่อมไหม้ไฟ
ครับ ครับ ครับ
นะครับ
อืม
มาบางท่านเนี่ยอยู่ๆเกิดเหตุ อาเพศ ไฟไหม้บ้านไม่มีที่อยู่อาศัยแสดงว่าอันนี้เป็นกรรมหนักมาก
ครับ
ซึ่งเหตุนั้นเกิดจากที่อาจารย์ได้บอกไว้แล้วนะครับเกิดจากกรรมที่กระทำของตนเองนะครับแล้วตนเองอาจจะไม่รู้เอ๊ะชาตินี้ฉันไม่เห็นทำอะไรเลย
ครับ
ไม่ได้ทำอะไรใครเลยและทำไมแสดงว่าเมื่อชาติที่แล้วมันหนักแล้วมันตามมาถึงช่วงเวลามันมาส่งผลพอดีเพราะเจ้าตัวไม่ได้สร้างบุญไม่ได้อัดแบตเตอรี่อย่างที่อาจารย์ได้กล่าวไว้แล้วเมื่อวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยมันต่อเนื่องกันเลยนะครับประมาทในชีวิตไม่ได้สร้างบุญสะสมเมื่อบุญมันน้อยแบตเตอรี่อ่อนไฟอ่อนวิบากก็วิ่งมาถึง
อืม ครับ ครับ อืม
รถไม่มีกำลังไฟฟ้าก็ไม่ติดนะครับผลวิบากก็ตามมาถึงนั่นเองนะครับ
นะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับเราก็จะเห็นได้นะครับว่าแม้แต่แค่เพียงเราคิดว่าจะคิดไม่ดีไม่ร้ายหรือจะกระทำการสิ่งหนึ่งสิ่งใดเพื่อให้ผู้อื่นนั้นได้รับความเจ็บปวดหรือเอ่อเสียใจ มันก็จะบันทึกเอาไว้แล้วนะครับอาจารย์ครับ
ใช่ครับใช่ครับเหมือนเป็นเรคคอร์ดในภพวิญญาณเรื่องของกรรมนี่เป็นเรื่องอัศจรรย์นะครับเป็นเรื่องของอจินไตยที่พุทธองค์ได้กล่าวไว้เรื่องกรรมวิบากนะครับเป็นหนึ่งในอจินไตยสี่เพราะฉะนั้นผู้ใดก็แล้วแต่ไม่เชื่อเรื่องกรรมเนี่ยพอถึงเวลาประสบแล้วเนี่ยจะมานั่งโหยหวนนั่งคิดละ รู้อย่างนั้นนี้พระเจ้าท่านสอนไว้ครูบาอาจารย์สอนไว้เราเชื่อหน่อยก็ดีพอได้รับแล้วมันไปแก้ไม่ได้ละเพราะมันได้รับแล้วนั่นเองแต่ถ้าบางคนไม่ประมาทเออได้ฟังอาจารย์พูดวันนี้เอาละเดี๋ยวข้าจะรีบอัดแบตเตอรี่
อืม ครับ ครับ ครับ
<laughs> อย่างที่อาจารย์ทองทิพย์ได้บอกไว้กลับไปบ้านตอนเย็น
อืม
สวดมนต์ซะหน่อยทำสมาธิสักห้านาทีอาจารย์บอกอัดแบตแบบไม่ต้องเสียสตังค์ไม่ต้องใช้ทุนใดๆเลยใช้กำลังกายกำลังใจอย่างเดียวเจริญภาวนาทำจิตสงบสักห้านาทีสิบนาทีไหว้พระสวดมนต์นี่เริ่มเติมน้ำแบตและอัดไฟเข้าไปแล้วนั่นนะครับตัวนี้เป็นการป้องกันไว้นั่นเองนะครับ
ครับ ครับ ครับอาจารย์ฮะแต่ว่าสิบประการที่อาจารย์กล่าวไปทั้งหมดนี้นะครับอาจารย์มันไม่ได้เป็นการเรียงลำดับเรื่องของเอ่อสิ่งที่เราจะกระทำว่ามากน้อยนะครับอาจารย์ฮะเพราะว่าอย่างอย่างประการสุดท้ายเนี่ย
ครับ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ ครับ ครับ
คือไฟไหม้บ้านเนี่ยใครก็ทราบนะครับว่าไฟไหม้หนึ่งครั้งก็ไม่เท่ากับโจรขโมยขึ้นบ้านเป็นสิบสิบครั้งนะครับอาจารย์ครับเพราะว่ามัน
ครับ ครับใช่ใช่ครับร้ายแรง
มันไม่สามารถที่จะ เก็บอะไรไว้ได้เลยครับอาจารย์ศูนย์หมดเลย
ใช่ครับ อันนี้ถือเป็นวิบากหนักมากเลยนะครับ โจรขโมยร้อยครั้งพันครั้งนี่มันยกเสาเรือนเสาบ้านเราไม่ได้นะ
ครับ
มันไม่มีโอกาสที่จะมานั่งงัดหลังคาเราหรือถอนเสาเอาคือคาออกไม่ได้แต่ไฟไหม้หมดเกลี้ยงไม่เหลือเพราะนั้นวิบากตรงนี้หนักจริงๆเพราะนั้นในสิบประการที่อาจารย์ได้ให้ไว้นั้นนะครับ
ครับ
เป็นเป็นเป็นข้อเตือนสำคัญเลยให้ท่านลองสำรวจดูก็ได้ท่านเจออะไรมาบ้างในสิบข้ออาจารย์คิดว่ามีแน่นอนนะครับอย่างน้อยบางท่านเนี่ยสี่ห้าข้อแล้วโอ้อันนี้เจอแต่มันน้อยนะอาจารย์นะแสดงว่าเนี่ยเรามีเศษวิบากตรงนี้อยู่เพราะนั้นถ้าไม่ใครไม่อยากจะพบวิบากสิบประการนะครับเจริญเมตตาคุณนี่คือเหตุสำคัญที่ทำไมอาจารย์ทองทิพย์จึงนำหลักคำสอนของพุทธองค์ในส่วนของเมตตาภาวนามาสอนผู้ใดก็แล้วแต่เจริญเมตตาคุณจนเกิดเป็นอำนาจเมตตาฌานยังความสงบขึ้นแล้วย่อมระงับปฏิฆสัญญาและเหตุวิบากกรรมทั้งหมดออกสิ้นขณะในชั่วขณะจิตนั้นเพราะนั้นผู้ใดเจริญเมตตาทุกขณะจิตย่อมจะไม่ทำการผิดพลาดในการอิจฉาริษยาให้ร้ายกระทำร้ายประสงค์ร้ายประทุษร้ายต่อบุคคลอื่นชื่อว่าเป็นผู้ตัดกรรมวิบากสิบประการอย่างสิ้นเชิงนับแต่นั้นเป็นต้นไปถ้าจิตท่านไม่เคลื่อนวิบากนั้นก็จะไม่เกิดกับท่านอย่างแน่นอนนี่คือเหตุผลว่าทำไมอาจารย์จึงนำเรื่องเมตตาคุณเมตตาภาวนามาสอนให้กับศิษย์และคนไทยได้ใช้กันในการดับความเร่าร้อนไม่สร้างกรรมสิบประการในแผ่นดินนั่นเองนะครับ
ครับ ครับ ครับและนี่ก็คือผลวิบากสิบประการนะครับที่จะเกิดขึ้นต่อผู้ที่คิดร้ายประทุษร้ายต่อผู้ไม่ประทุษร้ายนั่นเองนะครับก็อยากจะให้พิจารณากันเยอะๆนะครับอย่างที่ท่านอาจารย์บอกว่าทั้งหมดสิบประการท่านเจออะไรมาบ้างฉะนั้นแล้วก็ขอให้ตระหนักแล้วก็หมั่นเจริญเมตตาคุณอย่างที่ท่านอาจารย์บอกเยอะๆนั่นเองนะครับมิฉะนั้นแล้วเมื่อสิ่งต่างๆมันเกิดขึ้นต่อคุณและครอบครัวมันอาจจะเป็นที่เรียกได้ว่าสายเกินแก้แล้วนะครับ